ก่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้วันที่บันทึกเป็นวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยี่สิบเจ็ดวันนี้ก็คงจะบันทึกตอนปฏิบัติธรรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตัดว่าการปฏิบัติเข้าถึงความดีตอนนี้เป็นด้านของกระเปลือกสำหรับตอนที่เป็นกระพีบรรดาท่านทั้งหลาย พระก็ดีครวาก็ดีโปรดทราบว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานและทำความดีในพระพุทธศาสนาจงอย่าเยียดย้ำกับพี่ถ้าความดีขั้นกับพี่ของท่านไม่มีความดีขั้นเปลือกของท่านก็ไม่มีเหมือนกันฉะนั้นระบบการปฏิบัติขอบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาเพื่อนพิสุสมณีทั้งหลาย ให้สนใจตอนกับพี่ให้มากเพราะเกี่ยวกับกำลังใจขอบัรดาแต่พุทธบริษัทจะเข้าถึงความดีและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งตอนใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงต,ตรัสว่าเป็นอุปกิเลสหรือว่าการปฏิบัติที่ไร้ผลขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน <c oughs> จะพยายามยึดละอย่างนั้นเด็ขดขาดถ้ามันละไม่ได้จริงๆก็ยับยังไม่แค่ในใจค่อยๆปลดไปหลังจากนั้นก็มาดูปฏิปทาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำด้านความดีถึงก็บพีแล้วก็สำรวจตัวเองว่าเราที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ความดีที่เราปฏิบัติมานี่ถึงสกเกิดความดีของพุทธสาสนาแลว้วหรือยังถ้าขั้นสกเกิดเรายังเอาดีไม่ได้ความดีต่อไปก็ยังไม่มีกับเราเั <c oughs> างะนั้นในฐานะที่บั็ท่านหท่างหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าก็จงอย่าคิดว่าเราจะทำวันเดียวสำเร็จค่อยๆทำไป สิ่งไหนบกพร่องก็พยายามระงับสิ่งนั้นถ้ตั้งใจว่าเราจะไม่ทํำสิ่งนั้นต่อไปวันหลังมันอาจจะลืมอาจจะเผลอเผลอคิดมันได้ก็คิดว่าต่อน,นี้ไปเราจะไม่ทําอย่างนั้น <c oughs> ให้ถือปธิฐานบาร,บรมีัให้ทรงตัวแล้วมีสัจจะบรมี <c oughs> แล้วก็จงเป็นผู้มีสติสัมัญญะสมบูรณ์แบบเวลาจะพูดเวลาจะทำและเวลาจะคิด เราคิดใคร่ควรเสียก่อนว่าอันนี้มันดีแล้วไม่ดีที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าาการปฏิบัติล้มเหลวในปฏิบัาแรกและปฏิบทาตอนที่สองเป็นการปฏิบัติตรงกับความดี <c oughs> แต่ว่าใช้กํากลังใจไม่ถูกต้องเ <c oughs> กาะตัวเกินไปหวังลาบสการละเกินไปหวังเชื่อเสียงเกินไป <c oughs> มีมีอารมณ์ฉาดิษยาบุาคคลอื่นมากเกินไป <c oughs> รวมความว่าท้นองตัวมากเกินไปในใช้ไม่ได้วันนี้คอแย่เต็มที <c oughs> สำหรับตอนนี้ไปก็จะขอนำเอาธุมบริกาสูตรในด้านกับพีมาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตามที่พระเจ้าท่านสรงกรัสต่งกล่าวว่าิโครูทปรีพาชกกราบทูลว่าอันนี้เบรนณาสามสิบหน้าในธุมบริกาสูรตรตะไครฎกเต่มสิบเอ็ด <c oughs> นิครติโคทัปิพาโชกกาบทุนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการหน่ายบาปด้วยตะบะเป็นกิริยาที่ถึงยอดและถึงแก่นด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่ะขอประทานบริกาศขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงให้ข้าพระองค์ถึงยอดถึงแก่นแห่งการหน่ายบาป้วยเถิดพระเจ้าค่ะ อันนี้นิโครทับรีพาชกท่านขอพระพุทธเจ้าเทศน์แสดงพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรัดว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตาบะในโลกนี้เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการสังวรสี่ประการนั้นเป็นชนไหนท่านจัดว่าดูก่อนนิโครทะบุคคลผู้มีตาบะในโลกนี้หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ใช้บุคคลอื่นฆ่าสัตว์เมื่อบุคคลอื่นฆ่าสัตว์แล้วเป็นผู้ไม่ดีใจสองไม่เอาสิ่งของของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้และก็ไม่ใช้ผู้อื่นเถือสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เมื่อผู้อื่นเถือสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้แล้วก็ไม่ดีใจสามไม่พูดเท็จ ไม่ใช้บุคคลอื่นให้พูดเท็จเมื่อผู้อื่นพูดเท็จแล้วก็เป็นผู้ไม่ดีใจสี่ไม่เสพกรรมกรรมคุณไม่ใช้บุคคลอื่นเสพกรรมคุณเมื่อผู้อื่นเสพกรรมคุณแล้วเป็นผู้ไม่ดีใจ <c oughs> แล้วทรงจัดต่อบว่าดูก่อนนิโครทะบคุคคลผู้มีจบะ เป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการคําว่าสังวรน,นี้ได้แก่การระวังนะอย่างนี้มาดูก่อนนิครูทะเพราะว่าบุคคลผู้มีตบะเป็นผู้สังวรแล้วด้วยสังวรสี่ประการข้อที่จะกล่าวต่อไปนี้จึงเป็นลักษณะของเขาเพราะว่าเป็นผู้มีตบะเขารักษายิ่งซึ่งศีล ไม่เวียนมาเพื่อเพศอันเลวทรามเขาเสพเสียศาสนะอันสงัดคือป่าคนไม้ภูเขาสอกเขาถ้ำภูเขาป่าช้าป่าชัดในที่แจ้งลมฟางและก็ในปัดในเวลาฉันปัจชาพักคือฉันอาหารเสร็จได้กินข้าวเสร็จ เขากลับจากบินาบัดแล้วนั่งคู่บัลลังตั้งกายให้ตรงดำรงจิตไว้เฉพาะหน้าเขาละความเพ่งเล็งในโลกเสียแล้วมีใจปราศจากการเพ่งเล็งย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากการเพ่งเล็งได้แล้วก็ละความปุถุสไรคือพยาบาท ไม่พยาบาทมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความปทุษร้ายคือพยาบาทได้ละถินมิทัแล้วเป็นผู้ปราศจ,จากทินมิทะมีความกำหนัดหม้อยู่ในที่แสงสว่างมีสติสัมปัญญะอยู่ย่อมชำระจิต ให้บริสุทธิ์จากทีนมิธะได้ละอุทจักกุกุจจเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบณภายในอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากกุทจักก,กุกุจัได้ละวิจิกิจฉาเป็นผู้ข้ามวิจิกิจฉาไม่มีความสงสัยในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ย่อมชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉาได้ เาละนิวรณ์ห้าเหล่านี้เป็นอุปกิเลสแห่งใจที่ทําให้ปัญญาถอยหลังมีใจรรประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปในทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่รวมความว่าในทิศทั้งปวงเ <c oughs> ขาเปิดกระดาษนิดหนึ่งในที่ทุกสถานด้วยใจอประกอบด้วยเมตตา <c oughs> อันไปโบนถึงความเป็นใหญ่ หาประมาณไม่ได้เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบด้วยกรุณาแผ่ตลอดไปในทิศที่อยู่ที่ทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกันตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว ทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกอบด้วยกรุณาอันไพ่โบนถึงความเป็นใหญ่หับประมาณไม่ได้ไม่มีเวรไม่มีการเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบไปด้วยมมทิตาทุตาเขามีใจประกอบไปด้วยโมทิตาแผ่ไปตลอดทิศหนึ่งอยู่ทิศที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลก <c oughs> สัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจประกรอบด้วยมุทิตาสันไพบูรย์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณไม่ได้ <c oughs> ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่เขามีใจประกอบดูเบิดขาแผ่ไปในทิศที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ก็เหมือนกัน ตามในนี้ทั้งเบื้องบนทั้งเบื้องล่างทั้งเบื้องขวางแผ่ไปตลอดโลกทั่วสัตว์ทุกเหล่าในที่ทุกสถานด้วยใจอันปนระกอบด้วยเบกขาอันไพ่บู์ถึงความเป็นใหญ่หาประมาณมิได้ไม่มีเวรไม่มีความเบีเอยดเบียนอยู่แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสถามนิโครธาว่านิโครธาท่านอย่าสําคัญความข้อน,นี้เป็นเชนไหน ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยตบะจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นี่ครทัพรีพาชกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อเป็นเช่นนี้การหน่ายบาปด้วยความเพียบริสุทธิ์แน่แท้ไม่บริสุทธิ์ก็หาไม่ได้ <c oughs> เขายืนยันว่าบริสุทธิ์แน่ถึงแก่นแน่เป็นกริยาที่ถึงยอดและถึงแกน่นถ้าผู้มีพระพ้าเจ้าตัสว่าดูก่อนนี่ครทะ การหนายบาปด้วยจบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้เป็นกิยาที่ถึงยอดและถึงเกนก็หาไม่ได้ที่แท้แล้วก็เป็นกิยาที่ถึงเปลืยกเท่านั้นสําหรับข้าเศษหน้านี้ก็จะขอว่ากันแค่เปลือกจะขอย้อนปฏิบัติให้เพื่อบรรดาความเข้าใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะว่าการปฏิบัติประกรรมฐานมีความสําคัญ คือการทําความดีในพระพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญที่กะพีและปะิเนี่ยพระโทษสําคัญที่เสกเก็ตและก็เปลือกถ้าเสกเกตด,ดีแล้วเปลือกดีท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌาน <c oughs> สาหรับตอนที่พระพุทธเจ้าทรงจัดถึงถึงเปลือกนี้ในตอนต้นสมเด็จพระทศพลทรงปรารบ ว่าทุกคนจะต้องมีการระมัดระวังในนิวรณ์สี่คือวังสี่คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พุดผิดในการมด้วยตนเองหรือว่ายินดีมาบอกอื่นๆเขาทำแล้ว <c oughs> สำหรับจุดนี้ก็ต้องขออธิบายหน่อยเพราะว่าผู้ฟังมีปฏิปทา,าไม่เหมือนกันแต่สำหรับผู้ฟังที่มีปฏิปทา,าตรงไปตรงมาไม่น่าเป็นห่วง ด้วยว่าทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้วสำหรับท่านผู้ฟังที่ยังขาดความเข้าใจขาดความาวามาเข้าใจตามความเป็นจริงเย่าคิดว่าพระพุทธเจ้าแนะนำให้คนเราปฏิบัติแค่สี่อย่างอย่างอื่นทำได้ยังข้อวัสุราเมไรพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงห้ามตอนนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทธู้รระฟังโปรดทราบ ว่าท่านพูดกันระหว่างนักสอนศาสนากับนักสอนศาสนารวมความระหว่างศาสนาต่อศาสดาเพียงแค่แนะนำกันเท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วเน <c oughs> ื่นั้นสำหรับวันดาท่านพุทบรริษัทผู้รับฟังผู้ปฏิบัติดีถ้าเป็นสมณณน,นต้องทรงศีลสิบแล้วก็มีเสขียวัตอีกเจ็ดสิบห้า เป็นเครื่องนักระงับจริยาบรรดาพระจะต้องมีสิกขาบท227แล้วก็มีพิสมาจารร่วมด้วยสำหรับญาติโยมพุทธบริษัทในขั้นต้นจะต้องมีสินห้าครบและก็มีกำหบดสิบครบท้วนด้วยสำหรับกำหบดสิบนี้ทั้งพระทั้งนองก็ต้องปฏิบัติด้วยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะมีศินมากกว่าแต่อย่าลืมวิจริยาที่โลเลวพระของพระของเนงก็มีอยู่มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเท่าที่เคยเห็นแม้แต่กำบดสิบก็ไม่มีบางทีบางรูปสินห้ายังไม่มีถ้ามีปฏิปทาอย่างนี้ก็ถือว่าเราเป็นผู้ร่วมกันทำลายพระพุทธศาสนา สำหรับในคำบทสิบได้กล่าวไว้ว่าข้อหนึ่งเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราต้อถือว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ด้วยตนเองไม่ใช่คนอื่นฆ่าไม่ยินดีเมื่อเขาฆ่าแล้วไม่ลักไม่ขโมยของใครด้วยตนเองไม่ใช่บุคคลอื่นลักขโมยหรือโกงไม่ยินดีเมื่อเขาทําแล้วและก็ไม่ทําการเมสมมชาจารย์ด้วยตนเอง ไม่ยุให้คนอื่นทําไม่ยินดีเมื่อเขาทําแล้วนี่ด้านทางกายนะก็ต้องต่อสินห้า้ามาอีนิดหนึ่งเราจะไม่ดื่มสุรามีไรด้วยตนเองและไม่ใช่ใบุคคลอื่นดื่มจะไม่ยินดีเมื่อเขาเดื่มแล้วสําหรับด้านวาจามีความสําคัญมากพราะทีเจ้าทรงตรัสว่าหนึ่งเราจะไม่พูดปด เราจะไม่พูดคำหยาบจะไม่พูดคำส่อเสียดจะไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์วาจาทั้งสี่ประเภทนี้จำเป็นบรรดาท่านนั้นหลายมีความจำเป็นมากจะต้องระมัดระวังให้มากวาจาที่พูดปดมุทิตจะต้องไม่มีสำหรับแก่เหล่าเราพุทธบริษัทและก็ วาจาที่สร้างความเสะเทือนใจให้แก่บุคคลอื่นหือวาจาหยาบคายก็ต้องไม่มีเหมือนกันและวาจาที่ไร้ประโยชน์นะวาจาที่ส่อเสียดได้แก่นินทาชาวบ้านหรือว่าทําให้ชาวบ้านแตกแล้วกันโดยการแนะนําแนะนําผิดผิดพลาดพลาดจากคติของพุทธศาสนา เะไประกาศตนว่าเป็นสาวกข้อองค์สมเด็จพระสัมมาทัทาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ต้องระมัดระวังแล้ววาจาใดที่ไร้าประโยชน์จงอย่าพูดเรื่องวาจานี้มีความสําคัญมากและสําหรับการด้านจิตใจองค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงตรัสว่าจงอย่าเพ่งเล็งมันโลกเชียงหมดเพื่อพิชา อภิชาี้ในพระไตรวิโดกั่นแปลดีมากเพราะว่าจงอยาเพ่งเล็งโลกทั้งสิ้น่นก็นหมายความขึ้นที่ว่าสมบัติใดที่เป็นของชาวโลกคือสิ่งที่มีชีวิตกรดีสิ่งที่ไม่มีชีวิตกรดีแม้แต่ร่างกายของเราที่มันสร้างมาได้ทาาสี่เราไม่สนใจในมันคาว่าไม่สนใจก็ไหม่ยความต้องเลี้ยงมันมันหนาวก็ต้องหาผ้าห่มให้มัน ตอนหอหาของทําความย็นให้หิวหาหารให้ป่วยไข้ไม่สบายรักษาบำรุงทนุบรุงตามสมควรแต่ก็ต้องมีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันตายไม่ช้ามันก็พังในเมื่อมันพังแล,ะละ้วยะเกาะอะไรต่อไปอีกไม่สนใจมันเลยนั่ก็หมายความว่าถ้าป่วย้ารักษาถ้าจะตายก็เชิญ นายจะตายเมื่อไรก็เชิญตายสิยังไงๆก็เกิดมาเพื่อตายอยู่แล้วแต่ก่อนจะตายเราต้องทำความดีให้ครบถ้วนและราการที่สองไม่พยาบาทคือไม่โกรธไม่จองล้างจองผ่านสิ่งกันเลยกันนี่ดังด้านของก,กาลังใจเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้นคิดว่าคนทุกคนเกิดมาในโลกมีความปรารถนาดีด้วยกันทั้งหมด ที่เขาทาพลาดพลั้งไปเพราะว่ากรรมที่เป็นอกุศลให้ผลจ้นั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทุศพลเราพร้อมที่จะให้อภัยกับคนผิดเว้นไว้แต่คนใต้บงังคับบัญชาที่ปฏิบัติผิดระเบียบวินัยนี่อันนี้ต้องลงโทษพาะถือเป็นระเบียบเส,สียงนอกเหนือระเบียบเปรือส่วนตัวเราไม่ทําให้เราห้าภัย แล้วก็บริการในสามน้าจิตใจองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแตัสว่าทําความเห็นให้ถูกคือสัมมาทิฏฐิเราก็ยอมรับตามความเป็นจริงอย่างสั้น,นงๆง่ายๆรับมาเบื้องต้น <c oughs> สําหรับทัานพุทธสาสนิกชนนี้เข้าถึงเข้าถึงมาเปลือกตัวน,นี้นะเอาปัญญาตัวนี้เป็นตัวปัญญาเอาแค่ปัญญาถึงเปลือกกัน หรือว่าปัญญาถึงเปลือกนี่ก็มีความรู้สึกว่าหนึ่งการไม่ฆ่าสตัตว์ตัดชีวิตเป็นของดีเพราะเราเองต้องมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกันการเมตตาปราณีการรักกันเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขนี่ปัญญาสองการไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อย่ทรัพย์สมบัติของเขาเป็นของดี ก็การทําอย่างนั้นเป็นการไปก่ายความเป็นศัตรูเข้าหากัน <c oughs> ถ้าเรามีความสันโดดยินดีเพราะทรัพย์สินที่เรามีอยู่เอาเป็นของดีเป็นปัจจัยให้เกิดความรักสามขึ้นที่ว่าคนรักเราจะไม่ยุ่งในการทําลายจิตใจของคนอื่นเรารักคนรักของเราเช่นใดเขาก็รักคนรักของเขาเช่นนั้น ในเมื่อเราหวงแหงคนรักของเราเช่นใดเขาก็หวงแหงคนรักของเขาเช่นนั้นเราก็ไม่ทํายับยั้งพอใจเฉพาะคนรักของเรายังไม่มีคนรักของเราก็ถือสัาโดดไปเรื่อยๆอ,อย่างนี้ก็เป็นกําลังใจให้เกิดความรักแล้วก็การเด่มสุรามีลยเป็นของเลวเสียเงินเปล่าเสียทรัพย์สินเปล่าแล้วก็ไร้ประโยชน์มีแต่โทษคือเกิดความประมาท เกิดโรคนี่ตามความรู้สึกของเราหลังจากนั้นสําหรับวาจาวาจาที่มีความสาคัญเราต้องพูดตามความเป็นจริง <c oughs> แต่ความเป็นจริงนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องเลือกเวลาพูดเหมือนกันถ้าไม่ตรงกับเวลาไปเจอเวลาที่ไม่สมควรเข้ามาันอาจจะเกิดโทษได้ฉะนั้นเวลาใด ที่ควรจะพูดเวลาที่มันใดไม่ควรจะพูดต้องใช้ปัญญาคือใช้สมาธิิเข้าพิจารณาเสียก่อนถ้าว่ากันเรื่องบารมีก็ต้องว่ากันถึงปัญญาบารมีต้องใช้ปัญญาพิจารณาก่อนแล้วว่าควรไม่ควรเป็นประการใดรายการที่สองวาจาใดาเป็นเป็นวาจาที่สร้างความสะเทือนใจแก่บคุคคลผู้รับฟังในวาจาหยาบที่ความจริงไม่ไดียหมายทึงด่าเสมอไป อย่างสมัยปัจจุบันเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทมีวาจาสำคัญอยู่วาจาหนึ่งลอยมาทางอากาศเสมอว่าเทวดาไม่มีในพระพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนาไม่มีเทวดาไม่เกี่ยวข้องกับเทวดาไม่ยอมรับนับถือเทวดาและก็ยังประนามบุคคลที่บูชาเทวดาว่าเป็นคนเลว อย่างเขายกสารวาภูมิบูชา,มมาภุมิมัวไดาก็ดีอากาศสตวดาก็ดีอย่างนี้ประนามอย่างหนักวาจาอย่างนี้ตะบ,บรรดาทนพุทธบริษัทเป็นวาจาที่สามและวาจาที่สองวาจาที่สองก็คือเป็นวาจาหยาบสร้างความสะเทือนใจแก่บุคคลอื่นไม่ทิ้งขั้นดาแต่ว่าประนามกัน และก็เป็นวาจาส,ส่อเสียดยุดยงส่งเสริมให้คนแตกแล้วกันจะทํำให้คนในประเทศไทยทั้งชาติแยกเป็นสองพวกคือพวกหนึ่งเชื่อเทวดาอีกพวกหนึ่งไม่เชื่อเทวดาความจริงการเชื่อเทวดานี่ก็เชื่อมานานแล้วและการเชื่อว่าเทวดามีก็ไม่มีการไร้ผล พระองค์สมเด็จพระทศพลก็ทรงยืนยันว่าเทวดามีและนอกจากนั้นก็ยังให้หลักวิชาความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักความรู้ในวิชาสามและพิญญาหกทางสองรายการนี้ถ้าปฏิบัติตามนะ้วจะรู้จักเทวดาได้ดีและก็รู้จักบุญบารมีของเทวดาที่บำเพ็ญแล้ว ไม่ต้องไปดึงเอาสมเด็จพระกทีิแก้วท่านลงมาหรอกเพราะพระพเจ้าท่านยืนยันมานานแต่ว่าทําไมบุคคลในปัจจุบันยังมีความเข้าใจและพอใจในการพูดอย่างนั้นแล้วก็มีญาติโยมบางคนมาจากจังหวัดประจินบุรีเพราะว่ามารดาของท่านแต่ละวันท่านไหว้ดะ ท่านไหว้ตลอดไหว้น้นบ้างนายไหว้นี่บ้างหลายหลายอย่างไหว้เทวดาไหว้ภูมิเทวดาไหว้อากาศเทวดาไหว้ปู่ย่าตายายไหว้พระไหว้เสียนถามว่าการไหว้ของคุณแม่ของคุณเนี่ยมีผลไหมท่านก็บอกว่าการไหว้ของคุณแม่ของผมมีผลครับทั้งนี้พ่อใหญรผัวาผนจากการค้า คนที่ค้าของอย่างเดียวกันเขาพูดเก่งกว่าเขาติดต่อเก่งกว่าแต่คุณแพทไม่คุณแม่ไม่เคยแพ้เขาเลยอาจจะดีผลเกินไปกว่านั้นท่านาหญิงวัยิระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายความเชื่อถือของคนถ้าท่านเป็นสาวกอองสมเด็จพระทศพลอย่าทำลายจิตใจกัน และจงเข้าใจว่าคนในโลกนี้มีสี่ประเภทกำลังใจคืออุคติตังโยวิปปติตังโยนิยะปทะประมะอุคติตังโยมีปัญญาเต็มมีความฉลาดมากเกลี่ยปราดมากแนะนำแค่หัวข้อก็เข้าใจวิปปติตังโยมีความฉลาดมากแต่ว่าความเฉยมีปัญญาดีมากแต่ความฉลาดน้อยไปนิด แนะนำหัวข้อไม่เข้าใจแต่ว่าตอนอธิบก็เข้าใจท่านเนยยะประเภทนี้ต้องมีตัวอย่างอย่างถ้าจะไหว้พระต้องมีพระพุทธรูปให้ไหวท่านนิยมปางไหนใครก็ว่าปางไหนชอบปางไหนดีหาปางนั้นให้แต่การไหว้เทวดานีความจริงเทวดาพระพุทธเจ้าทรงแนะนาไว้ในมในกรรมฐานที่เรียกกันว่าเทวตานุสติกรรมฐาน ให้นึกถึงความดีของเทวดานึกถึงความดีของเทวดาแล้วก็นำมาความดีของเทวดามาไปพฤติปฏิบัติ <c oughs> อันดับแรกจริงๆแค่นึกถึงเทวดาก็ใช้ได้เพราะว่าทุกคนยอมรับและถือว่าเทวดาเป็นผู้ประเสริฐเทวดามีสภาพร่างกายเป็นทิพย์เทวดามีความสุข เทวดามีนุภาพตามความเข้าใจทิ้งจะไม่จะไม่เป็นอย่างนั้นก็ตามในเมื่อเขาเข้าใจว่าอย่างนั้นต้องปล่อยไปก่อนแต่ความจริงการนึกถึงว่าเทวดาก็ไม่เร็วว่าคนนี้เป็นเทวดาได้ต้องมีคุณธรรมอย่างน้อยสองประการคือมีหิรหิลอตัปะหิริอายแต่ความชั่วพยายามไม่ทําความชั่ว อตบะบะเกรงกลัวผลของความชั่วในเมื่ออายความชั่วกลัวความชั่วเขาก็มีความดีการนึกถึงคนดีเป็นปัจจัยให้ปฏิบัติตามคนดีอันนี้เป็นจุดหนึ่งดังนั้นการจะพูดจะคุยกันก็ดูสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปที่ไหนไม่เคยทําลายจิตใจใคร ท่านรู้กําลังใจของคนว่ากําลังใจของคนนี่ไม่เท่ากันอยู่ๆจะไปสอนธรรมอย่างเดียวนะไม่มีใครได้บรรลุมรรคผลหรอกมันต้องดูกําลังใจของคนว่าเขาดีขนาดไหนเขาจะเกาะอันดับไหนได้เกาะสูงให้สูงเกาะได้ขั้นต่ําให้ต่ําเป็นนั้นว่าเกาะได้อันดับไหนให้เกาะอันดับนั้นอย่างน้อยที่สุดก็สามารถจะจุงกันไปได้ อย่างพระองค์เข้าไปสำนักของชาดินชาดินขับบูชาไฟองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ส่งยกย่องว่าการบูชาไฟเป็นของดีแล้วเข้าไปสำนักก็สุปประมาณนบสุปประมาณนบไหว้ทิศสมเด็จพระธรรมสามิก็มาเด้ทรงตำหนิกลับชมว่าการไหว้ทิศเป็นของดีเมื่อความชอบใจกันเกิดขึ้นก็ทรงแนะนำว่าทิศที่คุณไหว้นี่นะ มันเป็นทิศภายนอกถ้าทาที่ดีแ้่ไหวทิศภายในจะดีมากอย่างเรื่องจะดิงก็ไม่กันเขาบูชาไฟเมื่อพระองค์ชมว่าดีเขาก็ชื่นใจแล้วก็ทรงแนะนําต่อไปไฟที่คุณไหวอยู่นี่มันเป็นไฟภายนอกถ้าคุณกําจัดไฟภายในอีกจะดีพิเศษอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัทเราก็มาคุยกันเรื่องของเปลือกเรื่องของเปลือกมันยังไม่จบ ก็จำเป็นต้องคุยกันว่าตอนเปลือกนี่มีความสําคัญบุคคลจะทรงฌานหรือไม่อยู่ที่เปลือกนี่เท่านั้นอรดบบันดาท่ทนพุทธบริษัททุกท่านเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเดบรรดาแานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี